กลับมาอีกครั้งนะครับกับสกูตเตอร์คลาสกลางสไตล์ SUV Bike ที่ใครหลายคนกำลังจับตามอง พร้อมออกไปท้าทายได้แล้วกับ Honda ADV 350 Honda New ADV 350 อัปเดตกันใหม่อีกแล้วนะครับ กับเจ้า New ADV 350 สกูตเตอร์สไตล์ SUV Bike ที่เคยเป็นที่นิยมมาก ๆ เมื่อตอนปี 2022 ซึ่งโมเดลที่ได้ออกมานั้นเป็นที่น่าตื่นตาตื่นใจกันมาก และภายใต้ในปีนี้ได้เปิดตัวสีใหม่สุดพรีเมียมที่ทำให้ดูมีมิติมากกว่าเดิม เป็นสีที่ได้รับการถ่ายทอดมาจาก XADV 750 ที่เป็นต้นแบบของการดีไซน์ มีทั้งหมด 3 สี สีที่ 1 Misty Grey สีที่ 2 Red Twilight สีที่ 3 Nightfall Black นอกจากชุดสีแล้วสำหรับการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ที่เห็นได้ชัดก็จะเป็นแฮนด์บาร์ตัวเครื่องยนต์ที่ปรับเปลี่ยนให้เป็นสีดำเพื่อเพิ่มความดุดันให้ตัวรถมากยิ่งขึ้น และเรื่องของความปลอดภัยไม่ต้องห่วงเลย เพราะตัวรถมีระบบเบรก ABS เบรกได้อย่างมั่นใจ มาคู่กับระบบความปลอดภัยจะเต็มด้วย HSTC ป้องกันในเรื่องล้อหมุนฟรี พร้อมชิวหน้าบังลมที่ปรับได้ถึง 4 ระดับ ระบบไฟ LED รอบคัน ต่อมาเรามาพูดถึงเรื่องความสะดวกสบายกันบ้าง นอกจากจะมีช่องเก็บของด้านหน้าแล้วก็ยังมีช่องเสียบ Type C ไว้ชาร์จในขณะเดินทาง พร้อมใต้เบาะที่มีขนาดใหญ่ถึง 30 ลิตร สามารถเก็บหมวกกันน็อกได้ถึง 2 ใบ โช้คหน้าแบบหัวกลับ และโช้คหลังติดตั้ง sub tank คู่จากโชวะ ล้ออลูมิเนียม X-Safe แบบ 6 ก้านน้ำหนักเบา และความอัจฉริยะของกุญแจ smart key พกพาได้ง่ายแค่กดก็สตาร์ทรถได้แล้วสำหรับใครที่กังวลเรื่องตัวรถนะครับ ตัวรถมีน้ำหนักเพียงแค่ 186 กิโลกรัมเท่านั้น ส่วนเรื่องความสูงจากพื้นถึงเบาะอยู่ที่ 80 เซนติเมตร ผมที่สูง 170 นั่งได้สบายนะฮะ
และถ้าหากใครสนใจมาดูรถคันจริงได้ที่สาธุเจริญยนต์สาขาพระราม 3 พร้อมรับโปรโมชั่นพิเศษที่มากกว่า MOTOR EXPO และของแถมอีกมากมาย และกิจกรรมดีๆตลอดทั้งปี มาเจอกันได้ที่สาธุเจริญยนต์สาขาพระราม 3 นะคะ